ค่ะ เนาะ บรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะ ลมแรงค่ะ นะลมแรงมากๆค่ะทุกคน มาเป็นระยะระยะนะคะแต่ท้องฟ้าสวยนะคะ แดดไม่มีค่ะนะคะนี่ค่ะ นะจ๊ะ แดดไม่มีค่ะนะคะ เนาะ นี่มามาละมาละลมมาละ นะ ลมแรงมากค่ะทุกคนนะคะ นะ ท้องฟ้าสวยค่ะนะคะเป็นสองมุมเนาะ เหมือนเดิมค่ะนะคะท้องฟ้าเนาะ อ่าต้นไม้ก็ชุ่มชื้นดีอยู่นะคะ ดอกสดใสค่ะนี่ค่ะ นี่ก็ต้นอ่า คุณนายตื่นสายนะจ๊ะ ดอกสีส้มนะคะ มีสองสีนะคะสีชมพูกับ อันนี้อันนี้คือสีส้มอันนี้คือสีชมพูนะคะในใน ในกระถางนี้สีชมพูนะคะ นะ นี่ค่ะ เนาะ ดอกไม้ก็สดชื่นดีอยู่นะคะทุกคนนะคะนี่ อันนี้ต้น ต้นพันธุ์เนาะเรามาปักตรงนี้พอเขาแตกกิ่งเราก็ มาปักตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะมันก็เลย งามนะจ๊ะทุกคนเนาะนะคะ ค่ะท้องฟ้าเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเนาะ ก็เริ่มมีแดดแล้วแหละนะ แดดเป็นระยะเนาะเพราะลม ลมมาทีเมฆก็ลอยมาบังแดดอ่าบังอาทิตย์ทีหนึ่งนะจ๊ะทุกคนเนาะ นะคะ ขอบคุณหนึ่งท่านค่ะที่มารับชมนะคะ ลมก็แรงค่ะทุกคน ลมมาตลอดเลยนะจ๊ะ นะคะขอบคุณหนึ่งท่านนะคะ พี่เราสวัสดีครับคุณณรงค์รักจริงสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่มาทักทายครับผม เออนะแดดก็ อย่าเอาร่มมาดีกว่าเนาะ ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจเหมือนกันนะเอาร่มมากางดีกว่านะคะทุกคนเนาะ นะครับคุณณรงค์ครับขอบคุณครับผม มาทักทายนะครับเดี๋ยวเอาร่มมากางดีกว่านะ นะคะผมลมแรงด้วยนะคะ ลมแรงจริงๆ เอาร่มมากางก่อนเนาะ บังแสงอะแสงแดดเนาะ เผื่อแสงแดด โอเค เห็นไหม แดดเขาจะ แดดเขาจะจ้าตามลมเนาะ นะคะ ขอบคุณห้าท่านนะคะที่มารับชมจ้านะคะ นะอ่าวันนี้เปลี่ยนมุมมาตรงนี้นะคะทุกคนนะ มุมสวยค่ะ นะคะ ขอบคุณห้าท่านค่ะที่มารับชมนะคะ ขอบคุณนะคะผม ขอบคุณคุณธนงครับ เป็นยังไงเนาะดิน บ้านเรายังฝนยังตกอยู่เลยนะ ตกตลอดนะคะตกตกหยุดหยุดเด้อนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้มานั่งใกล้ มานั่งใกล้ต้นเข็มได้แล้วค่ะทุกคน เพราะว่า รังผึ้งนะรังผึ้งไปแล้วค่ะ นี่ รังผึ้งที่เคยอยู่ตรงเนี้ย เขาเขาเขาอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเขาผัดรังไปแล้วนะนี่ไง นี่ เนี่ยรังเขายังอยู่เลยอ่ะเนี่ยนะคะ นี่ เนี่ย เออเนาะเนี่ย เนี่ยรังเขาก็ยังอยู่เลย นะจ๊ะแต่ตัวไม่อยู่แล้วค่ะ ใช่ไหมผึ้งใช่ไหมเนี่ย เขาเอาใบไม้ทำรังเนี่ยนะคะยังอยู่เนาะแต่ตัวไม่อยู่แล้วนะคะเนี่ยรังผึ้งทั้งนั้นเลย นะคะ